มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับว่าการรีไฟแนนซ์รถยนต์แบบไม่ต้องตรวจเครดิตบูโรเนี่ยมันกู้ง่ายอนุมัติไวได้เงินเร็วจริงไหมจริงตามโฆษณาไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับการรีไฟแนนซ์รถยนต์แบบไม่ตรวจบูโรเนี่ยต้องบอกว่ากู้ง่ายอนุมัติไวครับอนุมัติง่ายกว่าธนาคารที่เป็นสถาบันการเงินครับลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาขอสินเชื่อกับเราเนี่ยเป็นลูกค้าที่ไปยื่นกู้ขอสินเชื่อกับธนาคารแล้วถูกปฏิเสธสินเชื่อหรืออาจจะรู้ตัวว่าเครดิตทางการเงินของเราไม่สวยก็จะเป็นเลือกมายื่นกู้ในลักษณะที่ไม่ต้องตรวจเครดิตบูโรดีกว่าครับแล้วยังมีเหตุผลอะไรอีกล่ะที่ทำให้ลูกค้าไม่อนุมัติสินเชื่อแบบไม่เช็คเครดิตบูโรข้อที่หนึ่งนะครับเรื่องวงเงินกู้ไม่พอที่จะปิดยอดเก่าหมายความว่ายอดปิดหนี้เดิมยังสูงอยู่ครับยังสูงกว่าราคารถที่จะจัดใหม่ได้ครับข้อที่สองครับเรื่องประวัติเล่มทะเบียนรถครับเราจะไม่รับเล่มทะเบียนรถที่มีประวัติสูญหายหรือชำรุดเป็นการออกเล่มใหม่อะครับอันนี้หลายๆไฟแนนซ์ก็จะไม่รับครับผมก็จะตอบเพื่อนๆนะครับว่าการรีไฟแนนซ์รถยนต์แบบไม่เช็คเครดิตบูโรเนี่ยอนุมัติง่ายครับอนุมัติง่ายกว่าธนาคารและสถาบันการเงินครับ